เพราะเป็นพื้นที่รอยต่อติดกับเขาใหญ่ และมีบริเวณป่าชุมชนที่อุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว จะทำอาหารหรือขนมเมื่อไหร่ ก็ถือมีดเดินเข้าป่าได้ตลอด ยิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้ ชาวชุมชนบ้านถ้ำน้ำพุ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ก็มักจะชวนกันไปเก็บวัตถุดิบสำหรับทำอาหารและขนมท้องถิ่น คือบุกคางคก พืชล้มลุกที่ขึ้นอยู่ทั่วไปในป่าที่มีความชื้น โดยจะเริ่มออกดอกตั้งแต่ช่วงต้นปี ก่อนที่จะออกหน่อเป็นลำต้นในช่วงหน้าฝน ส่วนของต้นบุกคางคกที่สามารถนำไปทำขนมได้คือส่วนของลำต้น เลือกต้นที่กลางอ่อนกลางแก่ เพราะเนื้อด้านในจะนิ่ม มีวิธีสังเกตแบบง่ายๆ คือดูจากใบ ถ้าเป็นใบที่ยังคงงุ้มอยู่ และมีสีเขียวอ่อนๆ ก็แสดงว่าเป็นต้นที่ใช้ได้
ถ้าเขาหินบนเขาจริงมันจะไม่ค่อยมีครับเขาหินปูนมันจะอยู่พื้นราบป่าดิบชื้นแบบนี้ครับมีพื้นที่ป่าชุมชนเนี่ยจะเยอะ แล้วในพื้นที่หมู่10น่ะ ไม่ว่าหลายที่น่ะที่ไม่ได้ทำการเกษตร เขาจะขึ้นเยอะครับ ถ้า มีทำการเกษตรเนี่ยลักษณะจะไม่ค่อยมีเพราะก็ไถพรวนดินให้ พวกต้นบุกเนี่ยจะสูญพันธุ์ไป
ดูจากภายนอกก็รู้แล้วค่ะว่าที่มาของชื่อที่เรียกว่าบุกคางคกเนี่ยมาจากไหนนะคะ เพราะว่าตรงผิวด้านนอกของบุกเนี่ยค่ะมันเป็นเม็ดตะปุ่มตะป่ำเหมือนกับผิวของคางคกเลยค่ะ แต่ว่าเห็นหน้าตาแบบเนี้ยสามารถเอามาทำขนมได้นะคะ ก็คือจะใช้ตรงส่วนเนื้อข้างในตรงสีขาวๆตรงเนี้ยแหละค่ะ แต่ตอนที่จะปอกเนี่ยก็ต้องระวังกันหน่อยนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้คันได้ค่ะ มันปอกยากไหมคะ มันหนาไหมคะ
ไม่ยากจ้ะแต่มันก็เปลือกหนาพอใช้ได้อยู่จ้ะ
มันหนาหน่อยเนาะ
บุกคางคกแตกต่างจากบุกบ้านทั่วไปตรงที่ผิวด้านนอกไม่เรียบ และจะคันมากกว่าถ้าสัมผัสโดน เวลาปอกจึงต้องใช้ความชำนาญและความระมัดระวัง ซึ่งเมื่อปอกจนได้เนื้อสีขาวข้างในแล้ว ก็จะหั่นเป็นชิ้นๆ ก่อนนำไปผึ่งแดดให้แห้งประมาณ1วัน จากนั้นนำมาคั้นเอาน้ำออกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งต้องคั้นให้ได้เนื้อที่แห้งสนิท จึงจะนำมาทำขนมบุกคางคกที่กินแล้วไม่คันคอ วิธีทำขนมเริ่มจากผสมแป้งข้าวเจ้ากับกะทิและน้ำตาลปี๊บ ตามด้วยบุกคางคก แล้วนวดคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นจึงตักใส่กระทง โรยหน้าด้วยมะพร้าวอ่อน นำไปนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง ก็จะได้ขนมบุกคางคกหอมหวานที่1ปีจะมีให้กินแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
ตอนที่เอามาตากแล้วก็คั้น <laughs> คั้นน้ำมันออกอะน้ำคันมันก็เรียกน้ำคันมันเนาะ จ้ะ ยากตอนนี้แหละ มันก็จะนิ่มแล้วก็หอม หอมของอีบุกที่เราตากแดดมันจะหอมเวลาเรามานึ่งอะจ้ะ ก็อร่อย มันจะขึ้นเฉพาะหน้าฝน พอแล้งมันก็ตายหมด
นอกจากนำมาทำขนม ชาวบ้านถ้ำน้ำพุอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ก็ยังนิยมนำบุกคางคกมาทำแกงกินกันด้วย หากสภาพสังคมและวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปในปัจจุบันที่คนเริ่มเข้าป่ากันน้อยลงทำให้บุกคางคกกลายเป็นหนึ่งในของหากินยากและแทบไม่มีคนรู้จัก คนเก่าแก่ในชุมชนที่สืบทอดสูตรกันมา จึงยังพยายามรวมตัวกันทำอาหารและขนมจากบุกคางคกกันอยู่เรื่อยๆ เพื่อให้ลูกหลานยังรู้จักพืชท้องถิ่นชนิดนี้ และมีวิถีผูกพันกับป่าที่เป็นแหล่งทำมาหากินคู่ชุมชนต่อไป วันนิตาวิมลเกต ThaiPBS รายงาน